หลังจาก step ของการ check out นะครับ ก็จะมาสู่ step สุดท้ายของ template ที่ทำไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นหน้า thank you นะ ถ้าเกิดว่าลองกดมาดูนะครับ หน้า thank you มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีตัวนี้อยู่ข้างบน ซึ่งโดยปกติแล้วครับผมก็จะใช้เป็นโลโก้นะครับของแบรนด์เอามาแทนตัวไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ตามแบบนี้เลยนะครับ ก็คือมันเป็นการเหมือนกับว่า ทำให้ลูกค้าเห็นตามไอตัว widget ที่เป็น progress bar ตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้ลูกค้าอยู่ใน step ขั้นนี้นะ การชำระเงินการสั่งซื้อมันยังไม่เสร็จสิ้นนะ มันยังเหลืออีกขั้นหนึ่งนะครับ ไอ้ขั้นหนึ่งที่ว่าคืออะไรนะครับ ก็จะเป็นขั้นที่เราจะสามารถที่จะสร้าง list ไปทาง Line ได้ สร้างฐานลูกค้านะครับ อันนี้ผมก็มี template ทำไว้ให้แล้วว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ แต่ว่าจะเสร็จสมบูรณ์เมื่อมีการแจ้งเข้ามาทาง Line ส่งสลิปไปทาง Line เพื่อยืนยันแจ้งชื่อผู้ซื้อส่งสลิปไปทาง Line เพื่อยืนยัน ลูกค้าก็จะกด add Line เนี่ยนะครับ แล้วเขาก็จะไปส่งสลิปทาง Line นะครับ อันนี้คือ template ที่ทำไว้ให้สำหรับหน้า thank you นะครับ ก็เช่นเคยสามารถมา edit นะ edit เปลี่ยนสีให้เป็นไปตาม CI เรา มาใส่โลโก้นะครับ จริงๆ ตรงนี้อยากจะเปลี่ยน text ก็ได้ด้วยเช่นกันนะ ก็คืออาจจะทำเป็น text ที่เรารู้สึกว่าเหมือนกับ เหมาะกับแบรนด์เรามากกว่านะครับ เป็นภาษาที่เหมาะกับแบรนด์เรามากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะแก้ไขอะไรก็ตามในหน้านี้อย่าลืมมาแก้ไขใน device อื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำเป็น responsive ไว้ให้นะครับ มันก็จะมีตัวบล็อกเนี่ยของแต่ละอุปกรณ์แยกกันนะครับ หน้า thank you ที่ทำไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้แล้วก็ไป edit ให้มันเข้ากับแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะครับ